การเข้าสู่ระบบมาตรฐานแรงงานไทย เป็นการดำเนินธุรกิจบนพื้นฐานการมีจริยธรรม และมีความรับผิดชอบทางสังคมด้านแรงงาน โดยมีข้อกำหนด สี่จุดหนึ่ง ถึง สี่จุดสิบสี่ วันนี้เราจะมาพูดถึงข้อกำหนดที่ สี่จุดสิบสี่ สวัสดิการแรงงานกันค่ะ สถานประกอบกิจการต้องจัดให้ลูกจ้างทุกคนได้รับสวัสดิการที่สะดวกและเพียงพอดังนี้ หนึ่ง ห้องน้ำห้องส้วมที่สะอาดถูกสุขลักษณะ จำนวนห้องน้ำห้องส้วมให้ดูตามพรบควบคุมอาคาร ต้องมีการดูแลรักษาความสะอาดให้อยู่ในสภาพที่ถูกสุขลักษณะเป็นประจำทุกวัน สอง น้ำดื่มสะอาดตามมาตรฐานน้ำบริโภค โดยอ้างอิงคุณภาพน้ำดื่มตามประกาศกระทรวงสาธารณสุข ทั้งนี้ต้องมีจำนวนน้ำดื่มหนึ่งที่สำหรับลูกจ้าง สี่สิบ คน และเพิ่มทุกหนึ่งที่สำหรับลูกจ้างทุกๆ สี่สิบ คน ถ้าเกิน ยี่สิบ คน ให้ถือเป็น สี่สิบ คน สาม เวชภัณฑ์และยาที่ใช้ในการปฐมพยาบาล การรักษาพยาบาล กรณีนี้จำนวนชนิดของเวชภัณฑ์และยา รวมถึงการต้องจัดให้มีห้องรักษาพยาบาล พร้อมเตียงพักคนไข้ พยาบาล รวมถึงแพทย์ ให้ดูตามกฎกระทรวงว่าด้วยการจัดสวัสดิการในสถานประกอบกิจการของกระทรวงแรงงาน สี่ สถานที่รับประทานอาหารและสถานที่สำหรับเก็บรักษาอาหารที่สะอาดและถูกหลักสุขาภิบาลอาหาร กรณีมีการปรุงอาหารจำหน่ายให้กับลูกจ้าง ผู้ปรุงต้องตรวจสุขภาพประจำปีเกี่ยวกับโรคติดต่อทางเดินอาหารด้วย กรณีที่มีการจัดที่พักให้ลูกจ้าง ต้องจัดให้มีปัจจัยพื้นฐานที่จำเป็น มีความสะอาด ปลอดภัย และพร้อมใช้การได้อยู่เสมอ เน้นเลยนะคะ ต้องสะอาดและปลอดภัยในทุกๆด้าน จัดให้มีกิจกรรมที่ส่งเสริมอาชีพและสวัสดิการแรงงาน เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของลูกจ้าง เช่น ส่งเสริมการออม การสร้างเสริมสุขภาพ การแข่งขันกีฬา การพัฒนาตนเอง การส่งเสริมอาชีพของลูกจ้าง เช่น การฝึกอบรม การจัดพื้นที่ให้ขายของ การศึกษาดูงาน การให้ความรู้ด้านอาชีพเสริมเป็นต้น จัดให้ลูกจ้างได้รับสิทธิประโยชน์เกี่ยวกับการประกันสังคม กรณีนี้ต้องขึ้นทะเบียนผู้ประกันตนตามกฎหมายประกันสังคมให้กับลูกจ้าง ทั้งนี้การจัดสวัสดิการต่างๆ ควรให้สิทธิลูกจ้างร่วมกันพิจารณาเสนอความเห็นด้วย โดยสถานประกอบกิจการที่มีลูกจ้างตั้งแต่ ห้าสิบ คนขึ้นไป ต้องจัดให้มีการเลือกตั้งคณะกรรมการสวัสดิการในสถานประกอบกิจการ ตามกฎหมายกำหนดอย่างน้อย ห้า คน เพื่อทำหน้าที่เป็นตัวแทนลูกจ้างในการประชุมร่วมกับนายจ้าง ในการพิจารณาจัดสวัสดิการต่างๆ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับข้อกำหนดที่ สี่จุดสิบสี่ สวัสดิการแรงงาน ซึ่งเป็นข้อกำหนดสุดท้ายของมาตรฐานแรงงานไทย นอกเหนือจากสิทธิตามกฎหมายแล้ว สวัสดิการต่างๆ เป็นขวัญและกำลังใจในการทำงานที่สำคัญของลูกจ้าง คราวหน้าเราจะมานำเสนอในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับมาตรฐานแรงงานไทย จะเป็นเรื่องใดคอยติดตามชมกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
กสร คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน